บาทพศสองห้าศูนย์ห้าตราแผ่นดิน โอ้ ดูหอมจังเอ๊ะถุงอะไรทำไมหอมเปิดมาหอม อืมหอมมากเลยถุงอะไรเนี่ย หอมค่ะ อ๋อเป็นคำมีคำว่านโมน่าจะเป็นใส่เครื่องหอม หอมค่ะเปิดมาหอมเหรียญหอมมากเลยถ้า อืมถ้า ทุกคนนะถ้าโทรศัพท์ มีกลิ่นนะจะโหหอมค่ะเปิดมาแล้วหอมชื่นใจเลย เหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินพศสองห้าศูนย์ห้าค่ะ หนึ่งบาทตราแผ่นดินสองห้าศูนย์ห้ารับซื้อเหรียญละสามบาทนะคะ อย่างนี้ตีเป็นชำรุดเนาะเพราะว่าขายต่อไม่ได้อย่างน้อยถ้าป้ารับซื้อสามบาทป้าก็ขาดทุนไปแล้วสองบาทอ่ะเพราะอย่างเงี้ยอย่างนี้นะคะป้าไปแลกเท่าหน้าเหรียญแลกคืนกรมเพราะว่าขายต่อนักสะสมอ่ะยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วนะคะเหรียญแบบนี้นะคะขออนุญาตนะคะ อันนี้ค่ะบอกเป็นทางการเลยว่าถ้าแบบนี้นะคะตีเป็นชำรุดได้หนึ่งบาทเท่าราคาหน้าเหรียญนะคะ เหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินแบบนี้นะคะไม่ต้องส่งมาค่ะชำรุดค่ะเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินปกตินะคะรับซื้อเหรียญละสามบาท ราคาเขาลงค่ะตอนนี้นะคะแล้วก็ปรับลดลงตามกระแสค่ะถ้า ถ้าราคาเขาปรับขึ้นนะคะเศรษฐกิจดีกระแสเหรียญดีของสะสมเหรียญดีนะคะของสะสมราคาดีพนักก็จะปรับขึ้นนะคะบางอย่างก็มีขึ้นนะคะมีขึ้นมีลงตามกระแส ค่ะ นี่เลยนะคะเหรียญเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินเหรียญ หนึ่งบาทเหรียญตราแผ่นดินก็จะมีนะคะชนิดราคาห้าสตางค์นะคะตราแผ่นดินสองพันห้าร้อยนะคะสองห้าศูนย์ศูนย์นะหนึ่งสตางค์สองพันห้าร้อยรับซื้อหนึ่งบาทห้าสตางค์สองพันห้าร้อยรับซื้อหนึ่งบาท สิบสตางค์สองพันห้าร้อยรับซื้อหนึ่งบาท สิบสตางค์ ยี่สิบห้าสตางค์สองพันห้าร้อยรับซื้อหนึ่งบาท เหรียญ ห้าสิบตังค์หนึ่งบาทเหรียญหนึ่งบาทสองพันห้าร้อยรับซื้อเหรียญละ สิบห้าบาทค่ะพศสองพันห้าร้อยนะคะอันนี้หนึ่งบาทใหญ่ก็จะประมาณนี้นะคะหนึ่งบาทที่เขาเลิกใช้แล้วนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะมี ประมาณนี้นี่เลยนะคะครบ นี่นี่เอ่อขาดเหรียญสองพันห้าร้อยอยู่เหรียญหนึ่งจริงเขาจะมีห้าเหรียญหนึ่งบาท เหรียญหนึ่งบาทที่รับซื้อนะคะ สองห้าศูนย์ห้าสามบาทเหรียญหนึ่งบาทครุฑสองห้าหนึ่งเจ็ดรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทหนึ่งบาทเรือหงสองห้าสองศูนย์ตอนนี้หยุดรับซื้อแล้วนะคะไม่ได้รับซื้อหนึ่งบาทวัดสองห้าสองห้าตอนนี้ก็ไม่ซื้อนะคะบาทวัดกับบาทหงสองเหรียญนี่คือไม่ซื้อแล้วเพราะซื้อมาแล้วป้าขายไม่ได้ค่ะอ๋อนี่ไงเหรียญที่ว่าอ่า อ่าอะไรนะ ผู้สั้น เหรียญผู้สั้นกับเหรียญผู้ยาวอันนี้คือผู้ยาว เนี่ยค่ะผู้สั้นกับผู้ยาวความแตกต่างของเหรียญเขานิดเดียวเลยค่ะเห็นไหมคะจากลวดลาย นิดนึงแต่ก็เห็นชัดอยู่นะ ตามนี้นะคะจำไว้นะคะเหรียญหนึ่งบาทวัดหนึ่งบาทหงไม่รับซื้อแล้วหนึ่งบาท ครุฑรับซื้อเหรียญสิบห้าบาทหนึ่งบาทตราแผ่นดินสองห้าศูนย์ห้ารับซื้อเหรียญละสามบาทค่ะ มาดูถุงโน้นมีอะไรนอ มามาดูกัน